การศึกษาการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคตามทฤษฎีการแปรสัณฐาน จะสามารถทำให้เราทราบถึงปรากฏการณ์ต่างๆ ทางธรณีวิทยาที่เกิดขึ้นบนโลกของเราได้
การเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคตามทฤษฎีการแปรสัณฐานจำแนกได้สามลักษณะได้แก่ หนึ่ง แผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่แยกออกจากกัน สอง แผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่เข้าชนกัน สาม แผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่เฉียดข้างกัน ซึ่งการเคลื่อนที่ทั้งสามลักษณะนี้ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาได้หลากหลาย ได้แก่ แผ่นดินไหว การระเบิดของภูเขาไฟ การพุของหินหลอมละลาย การยกตัวและทรุดตัวของเปลือกโลก ตลอดจนกระบวนการแปรสภาพของหินเนื่องจากแรงกระทำและความร้อน
การเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคตามทฤษฎีการแปรสัณฐานลักษณะที่หนึ่งคือ การที่แผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่แยกออกจากกันทำให้เกิดภูมิประเทศและปรากฏการณ์ต่างๆเกิดขึ้น ตั้งแต่เทือกเขากลางมหาสมุทร หุบเขาทรุดตัว การเกิดพื้นทะเลใหม่ และการเกิดแผ่นดินไหวตามที่ต่างๆ
เมื่อแผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่แยกออกจากกัน ทำให้เกิดช่องว่าง ซึ่งอำนวยให้วัสดุจากชั้นเนื้อโลกที่มีลักษณะหยุ่นตัว และมีความร้อนสูง แทรกดันขึ้นมาได้ ทำให้ปรากฏภูมิประเทศใต้ทะเลเป็นเทือกเขากลางสมุทรหรือ Mid Oceanic Ridge แต่หากเกิดบนทวีปจะปรากฏภูมิประเทศเป็นหุบเขาทรุดตัวก่อน แล้วจึงจะตามมาด้วยการเกิดเป็นพื้นมหาสมุทรที่มีเทือกเขากลางสมุทรเกิดขึ้นต่อมา กระบวนการนี้เริ่มต้นจากแผ่นธรณีภาคเกิดการแตก อันเนื่องมาจากการถูกพาให้เคลื่อนที่ไปทางด้านข้าง ด้วยกระแสหมุนวนในชั้นฐานธรณีภาค ประกอบกับมีการดันตัวของแมกมาในชั้นธรณีภาค จนแมกมาสามารถถ่ายโอนความร้อนสู่ชั้นเปลือกโลกได้ อุณหภูมิและความดันของแมกมาจึงลดลง เป็นผลให้เปลือกโลกตอนบนทรุดตัว กลายเป็นหุบเขาทรุดตัว มีรอยเลื่อนมากมาย รอยเลื่อนเกิดจากการที่ชั้นหินถูกดึงแยกจนแตกเปราะ และมีการเลื่อนตัวปกติ จึงเรียกรอยเลื่อนนี้ว่ารอยเลื่อนปกติหรือ normal fault เมื่อแมกมาเคลื่อนตัวแทรกขึ้นมาตามรอยแตก จะทำให้แผ่นธรณีภาคเคลื่อนตัวแยกออกไปทั้งสองข้าง พื้นทะเลจะขยายกว้างออกไปทั้งสองด้าน เกิดเป็นพื้นทะเลใหม่ขึ้น การดันตัวของแมกมาในชั้นธรณีภาค การแตกของแผ่นธรณีภาค ตลอดจนการทรุดตัวของเปลือกโลกตอนบนนี้ ล้วนแต่ประกอบกับการเคลื่อนที่ของวัสดุในระดับความรุนแรงต่างๆ ส่งผลให้เกิดคลื่นไหวสั่นสะเทือน และพัฒนาไปเป็นปรากฏการณ์แผ่นดินไหว โดยเฉพาะแผ่นดินไหวระดับตื้นในความลึกเพียงไม่กี่สิบกิโลเมตรได้
การเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคตามทฤษฎีการแปรสัณฐานลักษณะที่สองคือ การที่แผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่เข้าชนกัน ซึ่งแบ่งออกได้เป็นสามลักษณะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดลักษณะภูมิประเทศและปรากฏการณ์ต่างๆได้เช่นกัน
กระบวนการแผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่เข้าชนกันเกิดได้สามลักษณะได้แก่ หนึ่ง แผ่นมหาสมุทรชนกับแผ่นมหาสมุทรเกิดเป็นร่องลึกใต้มหาสมุทรหรือ เทรนช์ และแนวเกาะภูเขาไฟรูปโค้งหรือ Volcanic Island Arc กระบวนการนี้เกิดจากแผ่นมหาสมุทรแผ่นหนึ่งมุดลงใต้อีกแผ่นหนึ่ง แนวรอยต่อระหว่างการมุดตัวนี้เกิดเป็นร่องลึกใต้มหาสมุทรหรือ เทรนช์ ด้านปลายของแผ่นที่มุดลงจะหลอมตัวกลายเป็นแมกมาและปะทุขึ้นมาเป็นเกาะภูเขาไฟที่โผล่พ้นระดับน้ำทะเลบนแผ่นมหาสมุทรอีกแผ่นหนึ่ง เกาะภูเขาไฟนี้มักเกิดขึ้นเป็นแนวโค้งขนานไปตามขอบแผ่นมหาสมุทรจึงเรียกลักษณะนี้ว่าแนวเกาะภูเขาไฟรูปโค้งหรือ Volcanic Island Arc การมุดตัวของแผ่นธรณีภาคและการปะทุของแมกมาขึ้นมาบนแผ่นมหาสมุทรอีกแผ่นหนึ่งนี้ อาจส่งผลให้เกิดคลื่นไหวสะเทือนและพัฒนาไปเป็นปรากฏการณ์แผ่นดินไหวระดับตื้นถึงระดับลึกหลายร้อยกิโลเมตรได้เช่นกัน และการปะทุของแมกมาขึ้นมาบนแผ่นมหาสมุทรอีกแผ่นหนึ่ง ก็อาจนำไปสู่ปรากฏการณ์การระเบิดของภูเขาไฟหรือการทะลักขึ้นมาของลาวา ลักษณะที่สองคือแผ่นมหาสมุทรชนกับแผ่นทวีป ซึ่งทำให้เกิดเป็นร่องลึกใต้มหาสมุทรหรือเทรนช์เช่นเดียวกับแผ่นมหาสมุทรชนกับแผ่นมหาสมุทรและแนวภูเขาไฟรูปโค้งหรือ volcanic arc กระบวนการนี้เกิดจากแผ่นมหาสมุทรซึ่งปกติจะมุดลงใต้แผ่นทวีปทำให้เปลือกโลกยกตัวขึ้นเป็นแนวสูงตามขอบแผ่นศิลาภาคปรากฏเป็นแนวเทือกเขาคดโค้งทางด้านแผ่นทวีปแนวรอยต่อระหว่างการมุดตัวนี้เกิดเป็นร่องลึกใต้มหาสมุทรหรือเทรนช์ ตามแนวเทือกเขาคดโค้งอาจเกิดแนวภูเขาไฟซึ่งมาจากแผ่นมหาสมุทรที่มุดลงและหลอมตัวกลายเป็นแมกมาแทรกดันขึ้นมาหรือกลายเป็นลาวาปะทุขึ้นมาเป็นภูเขาไฟบนแผ่นทวีปร่วมด้วยได้ภูเขาไฟที่เกิดขึ้นนี้มักเกิดขึ้นเป็นแนวโค้งขนานไปตามขอบแผ่นทวีป จึงเรียกลักษณะนี้ว่าแนวภูเขาไฟรูปโค้งหรือ volcanic arc การมุดตัวของแผ่นธรณีภาคและการปะทุของแมกมาขึ้นมาบนแผ่นทวีปนี้ อาจส่งผลให้เกิดคลื่นไหวสะเทือนและพัฒนาไปเป็นปรากฏการณ์แผ่นดินไหวระดับตื้นถึงระดับลึก และเช่นเดียวกันกับปรากฏการณ์ที่เกิดจากกระบวนการแผ่นมหาสมุทรชนกับแผ่นมหาสมุทรการประทุของแมกมาขึ้นมาบนแผ่นทวีปก็อาจนำไปสู่ปรากฏการณ์ระเบิดของภูเขาไฟ ลักษณะที่สามคือแผ่นทวีปชนกับแผ่นทวีปเกิดเป็นเทือกเขาสูงเป็นแนวยาวขนานกับขอบแผ่นศิลาภาคเนื่องจากแผ่นธรณีภาคแบบนี้มีความหนามากดังนั้นเมื่อชนกันจึงทำให้แผ่นทวีปหนึ่งมุดลงและดันให้อีกแผ่นทวีปหนึ่งเกยทับขึ้นมาทำให้เกิดปรากฏการณ์พิเศษคือเปลือกโลกส่วนทวีปมีความหนามากกว่าปกติมากโดยหนาประมาณสองเท่าของความหนาปกติ เทือกเขาสูงเป็นแนวยาวที่เกิดจากกระบวนการแผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่เข้าชนกันนี้ปรากฏภูมิประเทศเป็นแนวยกตัวสูงและยาวมีรอยคดโค้งและรอยเลื่อนมากมาย กระบวนการนี้เรียกว่าเกิดกระบวนการบรรพตรังสรรค์หรือโอโรจินี รอยคดโค้งหรือชั้นหินคดโค้งเกิดจาก การที่ชั้นหินถูกบีบอัดให้โค้งงอเป็นโครงสร้างประทุนและโครงสร้างประทุนหงาย รอยเลื่อนเกิดจากการที่ชั้นหินถูกบีบอัดจนแตกเปราะและมีการเลื่อนตัวย้อนจึงเรียกรอยเลื่อนนี้ว่ารอยเลื่อนย้อนมุมต่ำหรือ Thrust Fault การบีบอัดนี้ทำให้แรงดันในหินเพิ่มขึ้นซึ่งอาจส่งผลให้เกิดกระบวนการแปรสภาพในหินดังนั้นจึงเกิดแนวการแปรสภาพบริเวณไพศาลหรือ Regional Metamorphism ร่วมอยู่ด้วยได้ สรุปได้ว่ากระบวนการแผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่เข้าชนกันทำให้เกิดลักษณะทางธรณีวิทยาที่สำคัญคือ แนวชั้นหินคดโค้ง รอยเลื่อนย้อนมุมต่ำ แนวบรรพตรังสรรค์ และแนวการแปรสภาพ การมุดตัวและดันให้อีกแผ่นทวีปหนึ่งเกยทับขึ้นมาของแผ่นธรณีภาคอาจส่งผลให้เกิดคลื่นไหวสะเทือนและพัฒนาไปเป็นปรากฏการณ์แผ่นดินไหวระดับตื้นถึงระดับลึกได้ การเรียงรายของจุดกำเนิดแผ่นดินไหวจากระดับตื้นลงไปถึงระดับลึกจะสอดคล้องกับแนวมุดตัวของแผ่นศิลาภาค การเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคตามทฤษฎีการแปรสัณฐานลักษณะสุดท้ายคือ กระบวนการแผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่เฉียดข้างกัน เกิดเป็นรอยเลื่อนแปรสภาพขนาดใหญ่หรือ Transform Fault การเคลื่อนที่ที่ทำให้เกิดรอยเลื่อนแปรสภาพขนาดใหญ่หรือ Transform Fault นี้เกิดได้ทั้งในแผ่นธรณีภาคชนิดแผ่นมหาสมุทรและแผ่นทวีป เนื่องจากอัตราการเคลื่อนตัวของแมกมาในชั้นเนื้อโลกไม่เท่ากัน ดังนั้นจึงทำให้แผ่นธรณีภาคในแต่ละส่วนมีอัตราการเคลื่อนที่ไม่เท่าหรือไม่พร้อมกันด้วยทำให้เปลือกโลกบางส่วนถลายเลื่อนผ่านและเฉือนกันเองทางด้านข้างไปบนพื้นเปลือกโลก สันเขากลางมหาสมุทรและแนวร่องลึกใต้มหาสมุทรก็ถูกรอยเลื่อนแปรสภาพขนาดใหญ่นี้ตัดเฉือนเป็นแนวเหลื่อมกันอยู่เช่นกัน มีลักษณะเป็นแนวรอยแตกแคบยาว มีทิศทางตั้งฉากกับแนวเทือกเขากลางมหาสมุทรและแนวร่องลึกใต้มหาสมุทร นอกจากนี้การเคลื่อนที่เฉียดข้างกันของแผ่นธรณีภาคอาจส่งผลให้เกิดคลื่นไหวสะเทือนและพัฒนาไปเป็นปรากฏการณ์แผ่นดินไหวระดับตื้นถึงระดับกลาง และนี่คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวซึ่งเกิดมาจากปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาซึ่งเกิดจากการแปรสัณฐาน สรุปได้ว่าปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาซึ่งเกิดจากการแปรสัณฐานได้แก่ แนวแผ่นดินไหวระดับตื้นถึงระดับลึกและปรากฏการณ์ระเบิดของแนวภูเขาไฟ ปรากฏการณ์เช่นนี้ได้เกิดขึ้นในโลกของเรานับตั้งแต่อดีตจนมาถึงช่วงเวลาปัจจุบัน
ครับ แล้ววันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยา ซึ่งเกิดจากการแปรสัณฐานลักษณะต่างๆกันไปแล้วนะครับ คงทำให้นักเรียนได้เข้าใจว่า การแปรสัณฐานในลักษณะต่างๆ เกิดขึ้นได้อย่างไร และการแปรสัณฐานในแต่ละลักษณะนั้น สามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาในรูปแบบใดได้บ้าง